พระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2446 เวลา 9:05 น.ณ บ้านถนนอัสดาง เป็นบุตรคนที่ 4 ของเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี หม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล อดีตเสนาบดีกระทรวงธรรมการในรัชกาลที่ 6 กับท่านผู้หญิงเสงี่ยม นามสกุลเดิม วสันตสิงห์ วงตระกูลของท่านสืบเชื้อสายมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่ 2 และตระกูลของท่านได้เข้ารับใช้ราชวงศ์เรื่อยมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และในสมัยนี้เองรัชกาลที่ 6 ได้ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลมาลากุลเป็นนามสกุลพระราชทานลำดับที่ 2 ในวัยเยาว์เมื่ออายุได้ 7 ขวบพระท่านหม่อมหลวงปิ่นได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบจนกระทั่งสอบไล่ได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขณะอายุได้ 10 ขวบหลังจากนั้นบิดาได้นำเข้าถวายตัวต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระท่านจึงย้ายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ในระหว่างที่ศึกษาท่านสามารถทำคะแนนได้ดีมากในวิชาคณิตศาสตร์และมักได้คะแนนเต็มอยู่เสมอต่อมาเมื่อพระท่านอายุ 11 ปี 11 เดือนก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนมหาดเล็กรับใช้รุ่นแรกต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในพระบรมมหาราชวัง อยู่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทนานเข้าจึงรู้ว่าตนเองได้เรียนรู้สิ่งต่างๆทุกวันเท่ากับได้พระราชทานการศึกษาโดยวิธีอ้อม พระราชทานความรู้โดยเล่นเข้าตำราเพลเวย์ที่ฝรั่งนับว่าเป็นวิธีของการศึกษาที่ดี ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีในราชสำนักว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์บทละครหรือบทความถ้าเสร็จแล้วมักจะโปรดให้มหาดเล็กที่ทรงโปรดอ่านถวายให้ฟังและมหาดเล็กที่ทรงโปรดเกล้าให้อ่านถวายเสมอคือหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลและนายจ่ายวดปานีไกรฤกษ์ พระท่านหม่อมหลวงปิ่นเป็นมหาดเล็กรับใช้อยู่ได้ 6 ปีขณะที่พระท่านอายุ 18 ปีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ได้รับทุนของกระทรวงธรรมการไปศึกษาต่อณประเทศอังกฤษในแขนงวิชาภาษาศาสตร์ทั้งบาลีสันสกฤตที่ School of Oriental Studies แห่งมหาวิทยาลัยลอนดอนและเข้าศึกษาต่อที่ Brasenose College แห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดโดยเลือกภาษาสันสกฤตเป็นวิชาเอกและภาษาบาลีเป็นวิชาโทสำเร็จการศึกษาได้รับเกียรตินิยมสาขาโบราณตะวันออกและได้รับปริญญาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแล้วจึงเดินทางกลับประเทศไทย พระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล สมรสกับท่านผู้หญิงดุษฎีมาลา ธิดาของเจ้าพระยามหิธรและท่านผู้หญิงกลีบมหิธรแต่ไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน
หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลหรือคุณลุงเนี่ยนะครับ มีผู้ขนานนามท่านว่าเป็นผู้ที่ เสมือนเป็นกวีแห่งรัตนโกสินทร์ช่วงนี้แหละ เป็นนักคิดนักกลอนก็จะมีบทกลอนเกี่ยวกับพี่ๆน้องๆท่านอยู่บ้างนะครับเสียงนกร่อนร้อง น้องได้ยิน เหมือนเสียงไวโอลินพี่ปกศรี ถ้าพี่ป้องร้องเขมรราชบุรีพี่ปกศรีไวโอลินปิ่นจะฟัง
ด้วยความที่ท่านเป็นนักอักษรศาสตร์ในเชิงกลอน ท่านจึงแต่งบทกลอนไว้ต่างๆมากมาย ที่เช่น ในขณะที่ตามเสด็จ ได้เขียนจดหมายกลับมาที่บ้าน ก็ยังมีโคลงกลอนแนบมาด้วย
แล้วก็ผมยังจำได้ว่าผมมีปัญหาที่ เกี่ยวกับ ชาวเกี่ยวกับตัวเลขเอาไปให้ท่านทำ ท่านก็ใช้เวลาไม่นานนะ แต่อีก2 วันเนี่ยท่านกลับมาหาผมอะ ท่านยื่นกระดาษให้ผมแผ่นหนึ่ง ว่าไอ้ปัญหาที่ผมถามเนี่ยท่านแต่งมาเป็นกลอนเรียบร้อยแล้ว
เวลาไปกราบท่านที่บ้านเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะจะเห็นท่านทำหนึ่งในสองสามอย่างเนี่ย หนึ่งอาจจะกำลังเขียนหนังสือนะคะเขียนหนังสือตลอดเวลานะคะท่านจะประพันธ์โน่นประพันธ์นี่
นอกจากความเป็นนักอักษรศาสตร์แล้ว พระท่านหม่อมหลวงปิ่นยังเป็นผู้ที่รอบรู้อย่างยิ่งทางด้านคณิตศาสตร์ แม้ว่าจะไม่ได้ศึกษามาทางด้านคณิตศาสตร์โดยตรง
ท่านชอบคำนวณ ชอบตัวเลขเป็นอย่างมากเลย นะครับสมัยที่ท่านได้ทุน รัฐบาลไทยไปศึกษาที่อังกฤษเนี่ย ตั้งแต่เด็กนะครับ ท่านก็รู้ว่าท่านชอบคำนวณ แต่กระทรวงศึกษาส่งให้ไปเรียนอักษรศาสตร์ ท่านก็ทำเรื่องถึงกระทรวงศึกษา ขอ เปลี่ยนเป็นเรียนวิชาเกี่ยวกับคำนวณได้ไหมขอมา2 ครั้ง กระทรวงศึกษาไม่ให้ นะครับกระทรวงศึกษาไม่ให้ก็ท่านก็ต้องเรียนอักษรศาสตร์แล้วก็เรียนได้ดี นะครับแต่ ระหว่างที่อยู่อังกฤษท่านก็ได้คิด อะไรต่างๆที่ คนที่ชอบตัวเลขเขาคิดกัน เช่นคิดปฏิทิน100 ปี ท่านเล่าให้ผมฟังว่าคิดตั้งแต่ดึกจนเช้า ไม่ได้นอนเลย วิธีการคิดคำนวณปฏิทิน100 ปีทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คิดจนเช้าเพราะเป็นคนที่ชอบตัวเลขจริงๆ
สมัยที่พระท่านกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 สามารถสร้างสูตรคำนวณที่เรียกกันในภายหลังว่าปฏิทินล้านปี และได้จัดทำเป็นปฏิทินขนาดตั้งโต๊ะเพื่อทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2515 พระท่านหม่อมหลวงปิ่นนั้นเป็นคนชอบบันทึกสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมาย การที่ท่านได้มีโอกาสตามเสด็จไปในที่ต่างๆ ท่านก็ได้บันทึกสิ่งต่างๆรอบตัวไว้ และท่านก็ไม่ลืมที่จะซื้อสิ่งของที่ระลึกจากที่ต่างๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นโปสการ์ด หุ่น ตุ๊กตาพื้นเมืองต่างๆ ทางด้านนิสัยส่วนตัวของพระท่านเป็นคนอารมณ์ดีคอยรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างเสมอๆและเมื่อได้ยินสิ่งที่ผิดท่านก็จะบอกกล่าวแนะนำสิ่งต่างๆให้อย่างใจเย็นโดยไม่มีอารมณ์แต่อย่างใด
ท่านเรียกได้ว่าเป็นผู้ดีเป็นคนดี ผมยังไม่เคยเห็นท่านดุใครเลย นะครับผมว่าถ้าใครถูกท่านดุเนี่ย โชคร้ายมาก เพราะท่านมองโลกในแง่ดีแล้วก็ไม่ดุใคร คือใครทำอะไรไม่ดีท่านก็สอนแล้วก็ให้ไปทำใหม่ มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่คบหากับท่านก็คงจะมีความรู้สึกที่ดี ต่อท่านเสมอผิดก็แก้ซะ นะครับแล้วก็ ท่านก็ไม่ว่าอะไรก็ผมเป็นหลาน ที่ท่านไว้วางใจให้เป็นประธานคณะกรรมการผู้จัดการมรดก ผมได้ตราของมาลากุลซึ่งเป็นตราที่สืบทอดมาจากคุณตาเป็นตราที่รับพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ยผมก็รู้สึก กตัญญูประการที่หนึ่งเพราะคุณลุงออกค่าเล่าเรียนให้ผมนะครับ ทุกครั้งที่คุณลุงมาบ้านเนี่ยผมจะต้องมา แล้วก็ผลการเรียนเนี่ยต้องรายงานให้ทราบรูปนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2510 สมัยผมเรียนอยู่ มัธยม 8 หรือมศ.5 ที่โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ผม ได้รับพระราชทานรางวัลเรียนดี นะครับก็เรียนเชิญท่านหม่อมหลวงปิ่น มางานของโรงเรียนด้วยนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีศึกษา ท่านก็มานะครับก็มาดูหลานชายรับพระราชทาน ก็ผมก็ดีใจที่ท่านไป ดูด้วยนะครับแล้วก็เป็นรูปที่ผมก็เก็บไว้ใน ห้องทำงาน ซึ่งมุมของรูปสวยนะคือเป็นรูปที่ผมรับพระราชทาน เงินรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีหม่อมหลวงปิ่น มาลากุลอยู่แถวแรกกำลังนั่งมองดูหลานชายรับพระราชทานอยู่ พอเสร็จ งาน เสด็จกลับแล้วเนี่ยท่านก็มาแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ถือว่าปลื้มปิตินะครับที่ญาติผู้ใหญ่ได้กรุณาไปงานนี้
ท่านไม่ได้สอนแบบครูสอนนักเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะจำได้เนี่ยจะเป็นการกระทำของท่านนะคะถามว่าการกระทำของท่านมีอะไรบ้างที่ประทับใจนะคะ นั่นคิดว่าการดำรงชีวิตของท่านเนี่ยนะคะท่านใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการที่จะสร้างสรรค์อะไรนะคะหรือการที่จะ มี ความสนใจที่หลากหลายมากนะคะ
จากชีวิตอันงดงามที่ได้ทำไว้ ส่งผลให้พระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดในช่วงชีวิตการทำงานของท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศ พระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบและไตวาย สิริรวมอายุได้ 91 ปี 11 เดือน